มานี่
มานีที่ไหนเล่านั่นมันมานะ
ชูใจ
ใช่ที่ไหนเล่านั่นมันปิติ
เออเจ้าโต
เจ้าโตไหนล่ะนี่มันเจ้าแก่ อ่านไม่ถูกสักคำเลยเจ้าภูมิใจ
ก็ผมจำไม่ได้นี่
ถ้าเป็นพ่อตอนเด็กนะ อ่านผิดแบบนี้โดนปู่เอาผ้าขาวม้าตีแน่
เอาผ้าขาวม้าตีแล้วจะจำได้เหรอ
ได้สิจำไปจนตายเลยแหละ
โถเอ้ยแค่ผ้าขาวม้าแค่นี้ตีไม่เจ็บหรอกนะ มานี่ ชูใจ เจ้าโต ถ้างั้นถ้าผมอ่านผิดเขาก็ใช้ผ้าขาวม้าตีผมดิ
จะดีเหรอเจ้าภูมิใจ
ดีสิพ่อดีแบบปู่เลยนะผมจะได้ทำได้ทุกคำเลยไง
ถ้างั้นเดี๋ยวพ่อจัดแบบปู่ให้ เริ่มอ่านได้เลยเจ้าภูมิใจ
มานี่
เขาบอกแล้วไงว่ามันอ่านว่ามานะไม่ใช่มาเนเจ้าลูกโง่